มนุษย์คือทรัพยากรอันมีค่ายิ่งของสังคม ทว่าแต่ละคน แต่ละชุมชน ต่างก็มีความหลากหลาย ตามวิถีชีวิต สภาพแวดล้อม ตลอดจนสภาพเศรษฐกิจของแต่ละท้องถิ่น ส่งผลให้คุณภาพชีวิตมีความแตกต่างกันออกไป กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2545 ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม โดยมีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาสังคม การสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคในสังคม การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตและความมั่นคงของชีวิต สถาบันครอบครัวและชุมชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีหน่วยงานในสังกัดดังนี้ สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีบทบาทหน้าที่ในการเสนอนโยบายและยุทธศาสตร์ มาตรการ การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่สามารถสนองตอบต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยและสังคมโลก กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ มีบทบาทหน้าที่ให้บริการสังคม และพัฒนาระบบการจัดบริการทางสังคมให้มีมาตรฐาน ป้องกัน แก้ไข ฟื้นฟู คุ้มครอง และพัฒนาศักยภาพแก่กลุ่มเป้าหมาย ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดระบบเครือข่าย และประสานให้มีการพัฒนาสังคมและจัดสวัสดิการที่เหมาะสม สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์ เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ มีบทบาทหน้าที่พัฒนามาตรการ กลไก และนวัตกรรม ในการส่งเสริมสวัสดิภาพและคุ้มครองพิทักษ์สิทธิ์กลุ่มเป้าหมาย พัฒนาระบบบริหารจัดการของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ ให้มีศักยภาพเป็นองค์กรกลางในการพัฒนากลุ่มเป้าหมาย สำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว มีบทบาทหน้าที่เกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพสตรี และการส่งเสริมความเสมอภาคของหญิงและชาย การสร้างความเข้มแข็งของครอบครัว โดยกำหนดนโยบาย มาตรการ กลไก การส่งเสริมสนับสนุน ภาครัฐ และเอกชน ในการดำเนินการตามนโยบายที่กำหนด เพื่อให้สตรีได้รับการพัฒนาศักยภาพ การคุ้มครองพิทักษ์สิทธิ์ มีความเสมอภาคและเป็นธรรมทางสังคม และมุ่งสร้างสถาบันครอบครัว ให้มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น เพื่อเป็นกลไกในการส่งเสริมศักยภาพของหญิงและชาย ให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนและสังคม สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ มีบทบาทหน้าที่สนับสนุนให้มีการจัดตั้งการดำเนินงาน สร้างความเข้มแข็งขององค์กรด้านคนพิการ เพื่อให้สามารถทำหน้าที่พิทักษ์สิทธิคนพิการ ตลอดจนสนับสนุนและประสานงานให้หน่วยงานของรัฐ จัดงบประมาณให้แก่องค์กรด้านคนพิการ เพื่อดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน มีบทบาทหน้าที่ในการเสริมสร้าง และพัฒนาศักยภาพชุมชน องค์กรชุมชน เครือข่ายองค์กรชุมชน ให้เกิดความเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน สนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชน ส่งเสริมการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชน พัฒนาที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อมชุมชน ผู้มีรายได้น้อยตามโครงการบ้านมั่นคง ตลอดจนสนับสนุนให้เกิดการประสานงานการทำงานระหว่างหน่วยงานรัฐกับองค์กรชุมชน เพื่อพัฒนาท้องถิ่นร่วมกัน การเคหะแห่งชาติมีบทบาทหน้าที่ในการพัฒนา สนับสนุน ส่งเสริมความมั่นคงในการอยู่อาศัยและพัฒนาเมืองของประเทศ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชน สร้างสรรค์สังคมที่เข้มแข็ง มีคุณภาพและน่าอยู่อย่างยั่งยืน สำนักงานธนานุเคราะห์ มีบทบาทหน้าที่เป็นสถาบันรับจำนำชั้นนำของรัฐ ด้านบริการการเงินเฉพาะหน้า ที่ให้บริการด้วยความสะดวก ถูกต้อง รวดเร็ว และเป็นธรรม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมที่จะประสานให้เกิดความร่วมมือ ร่วมใจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคี และเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนทุกคน ได้อยู่อย่างมีความสุข อย่างยั่งยืน มุ่งสู่สังคมคุณภาพ บนพื้นฐานความรับผิดชอบร่วมกัน